Morning ค่ะพี่น้อง มาเด้อ คั่วพริก ทำป่นปลาทูจ้ามื้อนี้ ครัวเรืองแสนนะจ๊ะ ป่นปลาทู สบายดีจ้า พี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมง เก้าโมงครึ่งเด้ ก็ประมาณยามมื้อเช้าเนาะ แม่นนะ ไม่มีหิมะแล้ว ถึงวันนี้ก็เริ่มหนาวนี่ขึ้นมาแล้วนะคะ เริ่มหนาวแล้ว อากาศเย็นแล้ววันนี้ บรรยากาศดีมากเลย ทางย่าง สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ทำป่นปลา น้ำพริกปลาทู ตอนเฮ็ดแล้วบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนทำเสร็จ เพราะว่าไอ้เมาตั้งแต่อัน <laughs> ยังบ่ทันได้ใส่ปลาร้านะ แต่ว่ามันก็นัวแล้ว เพราะว่าปลาทูแบบซื้อมาจากร้านจีนที่เขาแพ็คขายเป็นสองตัว มันอยากออกเค็มนะ แต่ถ้าเราคั่วพริกหอมกระเทียมแล้วเราก็ใส่หอมแดงนำนะพี่น้อง มันก็เลยแบบว่านัวพอดี ก็เลยว่าเอ้า ก็จั่งใส่แต่ผงชูรสนะ ยามสิกินจั่งเอามาส่ง จั่งเอามาปรุงเอานะ คันเราปรุงไปเลย มัน มันสิคายเครื่อง แก้มข้อยคือแดงแท้พี่น้อง บรรยากาศดีมากตอนเช้าๆนี้เพราะว่าแบบตะเว็นกำลังขึ้น สามโมงเช้า สามโมงกว่านะ ตะเว็นกำลังขึ้น ก็ถือว่าเย็น อืม ให้ชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็พี่น้องเพราะว่าหนาว ลมมันแรงนะ ยามลมมันมามันก็เย็น สิไปถ่ายบ่อนกังหันให้พี่น้องเบิ่ง โอ๊ย แบตเบิด อืม อืม พี่น้อง เพิ่นไปเฮ็ดบุญ เพราะว่ามันเป็นวันพระเด้พี่น้อง อืม เย็นจ้อยจ้อยพี่น้อง แบตเบิด เครื่องนี้ โอเคเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง บรรยากาศตอนเช้านะ นี่ เขาเจ้าก็ขี่เรือเล่นออกกำลังกาย อืม เรือในคลอง ก็ขี่เรือ บรรยากาศดี ออกกำลังกายขี่เรือ โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแรง สวัสดีค่ะ อืม เสียงเป็ด แก๊บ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  อืม